มันจบแล้วเมน อาเซียนร่วมใจถีบส่งเขมร หลังงานนี้เวียดนามออกตัวขอหนุนไทย พร้อมแนะนำวิธีสร้างรั้วกั้นเขมรที่มีประสิทธิภาพสูงมุดทีดับคาที่ แถมยังเจอทูตสิงคโปร์ขอส่ายหน้าหนีไม่ขอเยือนเขมรหลังเชิญ10ทูตชาติอาเซียนไปดูรั้วของไทยแต่ไปจริงแค่7ประเทศ โดยก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าอาเซียนอยากอยู่ข้างใครหลังตอนนี้ทางกองทัพบกรีบสั่งการให้ทหารขึงรั้วลวดหนามเต็มแนวชายแดนไทยเขมรให้หมดสิ้นเพื่อดับซ่าพวกเขมรให้ไม่สามารถลักลอบเข้ามาไทยได้อีกต่อไปโดยทำการล้อมรั้วตามแผนที่ที่เป็นอธิปไตยไทยอย่างแท้จริงซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขมรมีการลุกล้ำสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยมานานจนคิดว่าเป็นแผ่นดินของตัวเองหลังมาก่อนหน้านี้ 12 และ 13 สิงหาคมมีรายงานว่าหลังจากทหารฝ่ายไทยได้นำลวดหนามหีบเพลงมาปิดกั้นจุดผ่านแดนบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงสระแก้วเพื่อสกัดกั้นชาวเขมรลุกล้ำอธิปไตยของไทยต่อมามีชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตรงข้ามฝั่งเขมรก็เกิดแสดงความไม่พอใจและขอให้ทหารไทยเปิดทางและนำรั้วลวดหนามออกแต่ทหารไทยไม่ยอมและกั้นรั้วลวดหนามวางยางรถยนต์และลวดหนามหีบเพลงต่อจนเสร็จสิ้นซึ่งพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่บนอธิปไตยของประเทศไทยทหารไทยจะทำอะไรก็ได้โดยการกระทำครั้งนี้เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยก็เพื่อดำเนินการสกัดกั้นการลุกล้ำซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวเขมรเป็นอย่างมากจากที่เคยเดินทางเข้าออกสะดวกและขอให้ทหารไทยเปิดทางและนำรั้วลวดหนามโดยทันทีทั้งนี้ยังพบว่าทหารเขมรยังใช้เด็กวัยรุ่นและผู้หญิงชาวบ้านเขมรออกหน้ากดดันให้ทหารไทยเปิดจุดผ่านแดนบ้านหนองจานเพื่อต้องการข้ามแดนมายังฝั่งไทยเหมือนในอดีตแต่การกดดันต่างๆของชาวบ้านเขมรไม่เป็นผลเนื่องจากทหารไทยยังคงนิ่งเฉยและไม่ยอมพูดคุยด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับกับการวางรั้วลวดหนามของทหารไทยนี่เองก็ทำให้ชาวเน็ตไทยนะครับถึงกับอึ้งไปตามๆกันหลังไปเจอภาพรั้วกั้นของเวียดนามกับเขมรที่เรียกได้ว่าไม่ต้องอยู่ร่วมกันเพราะเวียดนามสร้างมากั้นไว้เหมือนรังเกียจเขมรเลยก็ว่าได้โดยด้านเพจทหารชื่อดังอย่างเพจ Army Military Force ที่ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าชาวเน็ตเวียดนามเผยคลิปแนวรั้วเหล็กเสริมลวดหนามหีบเพลงที่มีความสูงกว่า 2.30 เมตรกั้นชายแดนระหว่างเวียดนามเขมรโดยตามรายงานระบุว่ารั้วดังกล่าวสร้างโดยกองทัพเวียดนามและจากกรณีข้างต้นนี้เองก็อยากให้ทางกองทัพทหารไทยล้อมรั้วลวดหนามสูงแบบนี้บ้างเพื่อป้องกันชาวเขมรที่จะลักลอบเข้ามาในประเทศไทยและเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยและเขมรอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาการลุกล้ำอธิปไตยของฝ่ายเขมรในอนาคตดังนั้นทางกองทัพไทยควรจะต้องปฏิบัติตามเวียดนามที่มีการล้อมรั้วสูงจนชาวเขมรไม่สามารถบุกรุกพื้นที่อธิปไตยได้ โดยต่อกับโพสต์นี้เองนะครับ ก็ทำเอาชาวไทยถึงกับอึ้งไปตามๆกัน เพราะไม่คิดว่าเวียดนามจะทำแบบนี้กับเขมร เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเขมรกลัวเวียดนามมากๆ และเวียดนามเองก็เคยโดนเขมรกวนประสาทหลายครั้ง แต่เขาก็ตอบโต้อย่างโหดมาตลอดจนเขมรไม่กล้าเล่นด้วยอีกแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ นั่นก็หมายความว่าเวียดนามตอนนี้กำลังอยู่ข้างไทยแน่นอน เพราะมาก่อนหน้านี้เอง ทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ก็บอกเองเลยว่าตนได้มีการพบรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนาม หารือเรื่องความร่วมมือทางทหารและกระชับสัมพันธ์กองทัพสองประเทศให้แน่นแฟ้น พร้อมกับจับมือถ่ายภาพเขย่าขวัญเขมรอย่างรุนแรง เพราะเวียดนามก็คือเพื่อนบ้านของเขมรที่ไม่ได้ถูกกันนัก ทำให้เขมรต้องกลัวขี้หดตดหายกันเลย และลาวก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเป็นน้องรักเวียดนาม เรียกได้ว่าเขมรโดนล้อมไปด้วยศัตรู แม้เป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกัน เพราะสันดานตัวเองล้วนๆ เพื่อนเลยไม่อยากคบ และเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าอาเซียนเริ่มจะไม่ต้องการเขมรอีกต่อไปแล้ว หลังมาล่าสุดนะครับ สดๆร้อนๆในวันนี้เขมรได้พาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวเข้าสำรวจสถานการณ์ความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยเขมรด้วยตนเอง ลงพื้นที่ชายแดนตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม 2568 โดยได้รายงานว่าคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจาก 7 ประเทศได้เดินทางออกจากกรุงพนมเปญในวันพฤหัสบดี 14 สิงหาคม เพื่อสังเกตการณ์สถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนไทยเขมร โดยภารกิจนี้จะดำเนินการเป็นเวลา 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม 2568 กระทรวงกลาโหมเขมรได้ประสานงานในวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 ให้กับคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ซึ่งนำโดยพันเอกนัทลี บินอับดุลลาฮิม ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำเขมร และประกอบด้วยผู้แทนจากอีก 6 ประเทศ คือบรูไน อินโดนีเซีย ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ทั้งที่ประจำอยู่ในเขมร และไม่ได้ประจำอยู่ ยกเว้นสิงคโปร์ไม่มาด้วย โดยมีจำนวนรวม 7 คน เพื่อเดินทางไปยังพื้นที่จริงต่างๆ เพื่อสังเกตการณ์สถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยเขมรดังนี้ จังหวัดพระตะบอง จังหวัดบันทายมีชัย จุดผ่านแดนถาวรปอยเปต จุดผ่านแดนโอบายเจือนะ บ้านจวกเจยะ และจุดผ่านแดนบึงตะกูล จังหวัดพระวิหาร จุดผ่านแดนอันเซ โดยสังเกตได้ว่าชาติที่สำคัญมากๆ อย่างสิงคโปร์ไม่ขอไปด้วย ก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าเพราะเหตุใด ส่วนชาติอื่นๆ ก็ไปเพราะหน้าที่เท่านั้นแหละครับ แต่พวกเขาก็ไม่น่าจะโง่พอที่จะเชื่อเขมรง่ายๆ โดยเขมรก็ไม่พลาดนะครับ ออกมาเล่าความเท็จเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เอาชาวบ้านมาพูดเองเลย เหมือนไทยเป๊ะ ต่างแค่แต่งเรื่องเท่านั้น โดยมีชาวเขมรที่ปลูกบ้านลุกล้ำที่ดินจังหวัดสระแก้วประเทศไทย แต่อ้างว่าเป็นชาวหมู่บ้านเปรยจันทร์ ตำบลโอเบโจน อำเภอโอชอนอฟอร์ จังหวัดบันเตียเมียนเจย ออกมาร้องห่มร้องไห้ และเล่าให้ผู้ช่วยทูตทหารทั้ง 7 คนฟังถึงเหตุการณ์ที่กองกำลังไทย ใช้ลวดหนามหีบเพลงล้อมพรมแดนและไล่พวกเขาออกจากบ้าน แต่ไม่บอกว่าตนเองไปปลูกบ้านลุกล้ำอยู่บนแผ่นดินไทย พอเกิดความเข้มงวดมีการล้อมพรมแดนจึงถูกผลักดันออกมาและร้องไห้ฟูมฟามว่าทำไมทหารไทยถึงทำกันได้ลงคอซะอย่างนั้น
ចេញសិនទៅខ្ញុំថាខ្ញុំរៀបអីវ៉ាន់មិនទាន់វាថាមិនបាច់ទាន់ រៀបទេ ចាំមកយក ក្រោយទៅ
បាច់យក រៀប ទេ ចាវាថា មិនបាច់មក យកទេចាំរៀបចំឲ្យបានឲ្យ
ខ្ញុំក៏ ចេញទៅ
ចុះ
ចូល ទៅវិញយក អីវ៉ាន់
អ៊ី រស់នៅទីហ្នឹង ប្រហែលឆ្នាំ ហើយ
ខ្ញុំ រស់នៅយូរហើយលោកពូអើយខ្ញុំរស់នៅឡើង20 30ឆ្នាំហើយនៅទីនេះ
រស់មកកន្លងមកមិនដែលមានការ គំរាម
អត់ មានអី
ចា អត់មាន
កំហែងអី អត់ទេណា
ទេអត់ មានអី បញ្ហា ទេ វាទៅ មក ពីម្សិលមិញហ្នឹងមានរឿងអញញ៉ៃវាដេញខ្ញុំចេញបដ ாய் ឬឯង
ទេអត់មាន ទេ សិន ទៅមក ជំនួប ហ្នឹងណា
មានប្រើ ហិង្សា ឬក៏ប្រើ អីដែរ
មាននៅ ខាងក្នុងប្រមាណ គ្រួសារ ដែរហ្នឹង
នៅ4គ្រួសារនោះផ្ទះនោះមួយ
ផ្ទះខ្ញុំនៅចុងគេ
បូគ្រួសារ ខាងហ្នឹងគាត់យក មកទាំងអស់
វាមាន គំរាមកំហែង អីអត់
ចា
នេះពាត់នេះផ្ទះខ្ញុំនេះផ្ទះខ្ញុំចុង ឯណា
ចូល មក
បាទដាក់ពេលម៉ោង3
ចេញសិនទៅខ្ញុំថាខ្ញុំរៀបអីវ៉ាន់មិនទាន់វាថាមិនបាច់ទាន់ រៀបទេចាំ មកយក ក្រោយទៅ
បាច់យក រៀប ទេ ចាវាថា មិនបាច់មកយកទេ ចាំរៀបចំឲ្យបានឲ្យ
ខ្ញុំក៏ ចេញទៅ
ចុះ
ចូល ទៅវិញយក អីវ៉ាន់
អ៊ី រស់នៅទី ហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំ ហើយ
ខ្ញុំ រស់នៅយូរហើយលោកពូអើយខ្ញុំរស់នៅឡើង20 30ឆ្នាំហើយនៅទីនេះ
រស់មកកន្លងមកមិនដែលមានការ គំរាម
អត់ មានអី
ចា អត់មាន
កំហែងអី អត់ទេណា
ទេអត់ មានអី បញ្ហា ទេ វាទៅ មក ពីម្សិលមិញហ្នឹងមានរឿងអញញ៉ៃវាដេញខ្ញុំចេញបដ ாய் ឬឯង
ទេអត់មាន ទេ សិន ទៅមក ជំនួប ហ្នឹងណា
មានប្រើហិង្សាឬក៏ប្រើអីដែរផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋនៅខាងក្នុងដែលត្រូវបានព័ទ្ធហើយនេះជាបន្លាលួសហើយនេះជាក្រុម
ឲ្យខ្ញុំចេញវាថាចេញសិនទៅខ្ញុំថាខ្ញុំរៀប អីវ៉ាន់មិន ទាន់ វាថា មិនបាច់ទាន់រៀប ទេចាំមក យក ក្រោយ ទៅ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย
ខ្ញុំក៏ ចេញទៅ
เพื่อติดตามข่าวสาร
ចាំ រៀបចំឲ្យបាន ឲ្យចូល
ចុះ
กระแส
អ៊ី
ទៅវិញយក
ดราม่า
រស់នៅទី
អីវ៉ាន់
ทั่วบ้าน
ហ្នឹងប្រហែល ឆ្នាំហើយ
ខ្ញុំ រស់នៅ យូរហើយ លោកពូ អើយ
ทั่วเมืองนะครับ และเจอกัน ในคลิปหน้า
ខ្ញុំរស់នៅ ឡើង20 30ឆ្នាំ ហើយនៅទីនេះ។
เล่าไปเรื่อย daily drama